สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากทางเราเนี่ยเปิดโหวตตัวละครที่เพื่อนๆอยากฟังนะครับ เจ้า Gman Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้ชนะไปอย่างขาดลอยครับ ซึ่งผมเกือบลืมไปแล้วนะครับว่าจะทำเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ต้องงงนะครับ ทุกวันเสาร์พวกเรา Cat Tales จะลง 2 คลิปครับ แล้ววันนี้พวกเรา Cat Tales จะมาเล่าประวัติของเจ้า Gman Skibidi Toilet กันครับ ก่อนที่เราจะไปเล่าถึงตัวละคร Gman Skibidi Toilet นะครับ ผมขอพูดถึง Gman ที่เป็นต้นฉบับของ Half-Life กันก่อนครับแบบคร่าวๆนะ แต่ผมจะไม่ขอเจาะลึกในตัวละครของ Gman ใน Half-Life ลึกมากนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะเจอความจริงอันหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจอย่างมากเลยแหละครับ Gman ในเรื่องของ Half-Life นะครับจะมีบุคลิกที่ลึกลับ และตัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะการกระทำที่น่าสนใจครับ ตัวของเขาเป็นเหมือนผู้ที่คอยชักใยอยู่ในเหตุการณ์เบื้องหลังต่างๆครับ ตัวของเขาเนี่ยยังชอบในการพูดอะไรที่ชวนให้คิดเหมือนเป็นรหัสลับ ตัวของเขาเนี่ยมักจะถือกระเป๋าทำงาน และมีพลังในการปรากฏตัว และหายตัวตามที่เขาต้องการครับ ผมอยากให้ขีดเส้นใต้ตรงที่มีพลังปรากฏตัวและหายตัวตามที่ต้องการไว้นะครับ และในปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ว่าตัวของ Gman เป็นฝ่ายดีหรือว่าฝ่ายร้ายด้วยครับ อันนี้ก็ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นตัวของเขาเนี่ยยังมีพลังในการควบคุมเวลาได้ด้วยครับ และตัวของเขาเนี่ยมักจะคอยสังเกตตัวละครหลักอย่างกอร์ดอนฟรีแมนจากระยะไกลครับ อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นตัวของ Gman เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยู่องค์กรอะไรสักอย่างด้วยนะครับ และเขาเนี่ยก็ไม่เคยแสดงแรงจูงใจของเขาให้กับโลกได้รู้สักครั้งครับ อันนี้ขีดเส้นใต้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ Gman ต้นฉบับครับ เพื่อนๆจำเรื่องที่ผมให้ขีดเส้นใต้เอาไว้ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทวนให้เพื่อนๆฟังนะครับ 1. ตัวของเขามีพลังปรากฏตัวและหายตัวได้ตามที่เขาต้องการ 2. ปัจจุบันยังไม่มีใครรู้ว่าตัวของ Gman เป็นฝ่ายดีหรือว่าฝ่ายร้าย 3. ตัวของเขามักจะคอยสังเกตตัวละครหลักอย่างกอร์ดอนฟรีแมนจากระยะไกล 4. เขาไม่เคยแสดงแรงจูงใจของเขาให้กับโลกได้รู้สักครั้งครับ เมื่อเพื่อนๆฟัง 4 ข้อนี้ครับ เพื่อนๆนึกถึงใครครับ ใช่ครับ มันไม่ใช่ Gman Skibidi Toilet ครับ แต่เป็น Secret Agent นั่นเองครับ Secret Agent เนี่ยมีพลังเป็นแสงสีเขียวที่เขาจะผุบผุบโผล่ไปมาได้ทุกที่ครับ อยู่ดีๆก็มาอยู่ดีก็หายไป ตัวของเขาเนี่ยเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายก็ไม่มีใครรู้ นอกจากนั้นตัวของเขาเนี่ยยังคอยมองตัวละครหลักจากระยะไกล ในกรณีนี้ตัวละครหลักของพวกเราก็คือ Point of View Cameraman นะครับ แต่ถ้าจะพูดจริงๆก็คือเขาก็ดูเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นแหละครับ และใช่ครับ ตัวของเขาเนี่ยยังไม่เคยแสดงแรงจูงใจให้ใครได้รับรู้ครับ ซึ่งยังมีลักษณะอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ทำให้เห็นว่า Gman ในเรื่องของ Half-Life เนี่ยมีลักษณะตัวละครที่เหมือนกับ Secret Agent เปียบเลยครับ ทีนี้ผมอยากให้เพื่อนๆกลับมาที่ Gman Skibidi Toilet ครับ Gman Skibidi Toilet ไม่มีอะไรเหมือนกับ Gman ในร่างปกติครับ นอกจากหัวและหน้าตาที่เหมือนกัน ตัวของ Gman จะมีลักษณะที่น่าสนใจหลายอย่างครับ แต่ลักษณะที่เด่นที่สุดของเขาก็คือ ส่งให้คนอื่นไปตายเพื่อให้ตัวเองรอดครับ เช่นเจ้า Giant Rocket Skibidi Toilet เป็นต้นที่โดนส่งให้ไปตาย และลักษณะนิสัยที่น่าสนใจของ G-Man ก็คือเจ้าเล่ห์ครับ ตัวของเขาเนี่ยพยายามจะคิดแผนการ โดยที่เขาเนี่ยไม่สนใจว่าพวกพ้องของเขาเนี่ยจะเป็นตายร้ายดียังไงครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมหลายๆคนถึงเรียกพี่ G-Man ว่าพี่จีเหลี่ยม เพราะเขาเนี่ยเหลี่ยมจริงๆครับ เขายอมใช้การตายของพรรคพวกของเขาเพื่อบรรลุเป้าหมายของตนเองครับ และใช่ครับ ซึ่งต่างกับ G-Man ในร่างปกติแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยครับ และแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่า G-Man เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ 1-6 โผล่ออกมาในลักษณะของร่างมนุษย์นะครับ แต่ร่างที่เขากลายเป็น Gman Skibidi Toilet อย่างเต็มตัวแล้ว คือร่างในตอนที่ 7 ครับ ซึ่งก็คือตอนที่เขาเป็น Gman 1.0 นั่นเองครับ โดยที่ตัวของ Gman 1.0 จะยังไม่ได้มีการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือใดๆครับ และตัวของเขากว่าจะปรากฏการใช้ทักษะครั้งแรกก็คือตอนที่ 12 แล้วครับ และหลังจากนั้นเลเซอร์ลำแสงของเขาก็กลายเป็นอาวุธเพียงหนึ่งเดียว และเป็นอาวุธประจำตัวของ G-Man ครับ แต่ดวงตาเลเซอร์ของเขาถึงแม้จะสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองเมื่อเจอกับฝ่ายพันธมิตรนะครับ แต่ว่าตาเลเซอร์ของเขาเนี่ยกลับแพ้ทางของพวกไททันแบบมหาศาลเลยครับ เพราะเหมือนเลเซอร์ของเขาเนี่ยไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับฝั่งไททันใดๆได้เลยสักนิดเดียวครับ ทางเดียวที่เลเซอร์จะมีผลกับพวกไททันได้ ตัวของเขาจะต้องเล็งเลเซอร์ให้โดนตรงคอตรงกลางหน้าอกของพวกไททันเท่านั้นครับ ซึ่งในการทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นทุกๆ ครั้ง จะต้องแลกมากับความตายของเหล่า Skibidi Toilet ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอครับ และถัดมาในตอนที่ 17 นี้เองครับ ที่เราจะได้เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นผู้นำและมีอำนาจเด็ดขาดที่จะส่งให้แต่ละตัวไปทำงานของตนเองได้ครับ และตัวของเขาเนี่ยก็ยังปราบ Titan Cameraman ลงได้ในที่สุดอีกด้วยครับ ในตอนที่ 20 และแน่นอนครับว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็สูญเสียทหารที่เก่งที่สุดของตัวเองไป 1 ตัวครับ นั่นก็คือ Giant Rocket Skibidi Toilet นั่นเอง นี่เป็นฉากแรกนะครับที่เราได้เห็น G-Man ใช้ตัวละครอื่นๆ ไม่ต่างจากหมากที่มีไว้ใช้แล้วทิ้งครับ และถัดมาก็คือตอนที่ Titan Speakerman เปิดตัวครับ ตัวของ G-Man เองก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรจนกว่า Titan Speakerman เขาจะโดนสิง และพอได้เปรียบเท่านั้นแหละครับ ตัวของ G-Man เนี่ยก็โผล่ออกมารัวๆเลยครับ แล้วพอ Titan TV Man มานะครับ ตัวของเขาเนี่ยก็หายเข้ากลีบเมฆไปครับ ปล่อยให้เพื่อนๆของเขาจำนวนมากตายไปครับ แล้วหลังจากนั้นก็โผล่มาอีกทีในตอนที่ 47 เลยครับ และในตอนนี้นี่เองครับที่เขาชนะ Titan TV Man ได้ในที่สุดด้วยการลุมนั่นเองครับ หลังจากนั้นพอได้เปรียบตัวของเขาเนี่ยก็ออกมาไล่เก็บ Cameraman ในตอนที่ 49 อีกทีครับ แล้วพอ Titan Cameraman ปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 50 ตัวของเขาก็หายไปยาวเลยครับ เหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยกลับไปเพื่อวางแผนเพื่อที่จะรับมือกับ Titan Cameraman ครับ โดยในช่วงเวลานี้เองครับตัวของเขาเองเนี่ยเลือกที่จะไม่ลงมืออะไร พร้อมกับไม่ให้ Titan Speakerman ออกมาจู่โจมอีกด้วยครับ เพราะเหมือนว่าเขาจะรับรู้ได้ถึงการมาของรถถังฆ่าปรสิตที่พร้อมจะเอามาช่วยเหลือพี่ Titan Speakerman ครับ โดยจุดที่น่าสนใจก็คือตัวของเขาเนี่ยเลือกที่จะยืมมือจากตัวละครจากเผ่าอื่นอย่าง Astulan Astro Toilet ครับ ซึ่งตรงนี้นี่ผมอยากรู้ที่สุดเลยครับว่าเป้าหมายของกลุ่ม Astro กับกลุ่ม Skibidi นั้นมีเป้าหมายเหมือนกันในแง่ไหนครับ ตัวของกลุ่ม Astro ถึงได้ยอมยื่นมือเข้ามาช่วยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ตั้งแต่ตอนที่ 53 เป้าหมายหลักของ G-Man คือการทำลายรถถังนั่นเองครับ และตัวของเขาเองเนี่ยก็สามารถทำลายได้สำเร็จในตอนที่ 55 ด้วยครับ ด้วยการยืมมือ Astulan Astro Toilet ครับ ทำให้ดึงดูดความสนใจของ Titan Cameraman ให้ออกห่างจากตัวของรถถังที่เอาไว้ทำลายปรสิตได้ครับ เพื่อที่จะให้เจ้า Giant Skull Dismantler Skibidi Toilet มาจัดการทำลายรถถังฆ่าปรสิตครับ ซึ่งเขาก็สามารถทำได้สำเร็จด้วยนะครับ และพอสำเร็จแล้วคราวนี้เขาจึงปล่อยพี่ Titan Speakerman ออกมาอาละวาดได้เต็มที่ในตอนที่ 56 ครับทำให้มี Cameraman สูญเสียไปจำนวนมากเลยครับ จนถึงจุดนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนของ G-Man อย่างมากครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแผนของเขาก็พังทลายลงในตอนที่ 57 เมื่อตัวของเขานะครับคาดการพลังของ Titan Cameraman ผิดไปครับ ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เขาคิดมาอย่างถี่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการล้อม Titan Cameraman เป็นวงกลม เหมือนกับที่เคยทำกับ titan TV Man ในตอนที่ 47 เป๊ะๆเลยครับ คือต้องขอบอกว่าตัวละครทุกตัวที่สู้กับ Titan Cameraman ในตอนนี้ เป็นตัวที่เคยปรากฏขึ้นในตอนที่ 47 ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Titan Speakerman Gman Skibidi Toilet Helicopter Last Parasitic Skibidi Toilet หรือคือเจ้าปรสิตเฮลิคอปเตอร์ตัวใหญ่ที่มีไว้เตรียมสิง และเจ้า Malformed Strider Skibidi Toilet ที่เตรียมไว้เป็นกำลังเสริมเพื่อต่อสู้กับ Titan TV Man จากตอนที่ 47 ครับ เมื่อฟังดูแล้วทุกอย่างมันช่างดูดีและชัยชนะควรจะเป็นของเจ้า Gman Skibidi Toilet อย่างแน่นอน เพราะทุกอย่างถูกต้องตามแผนที่ G-Man วางเอาไว้เป๊ะๆจริงๆครับ แต่แล้วก็ไม่เป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าเจ้า Titan Cameraman เนี่ยเก่งเกินไปครับ แค่นั้นเลยจริงๆครับ ถึงแม้ว่า G-Man จะวางแผนมาเป็นอย่างดีแต่กลับพังเพราะว่า Titan Cameraman นั้นเก่งเกินไปครับ ปัญหาอย่างเดียวของ G-Man ก็คือ Titan Cameraman เนี่ยเขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าได้ดีเกินไปครับ แม้แต่ Skibidi Toilet ที่ผมเชื่อว่า G-Man เตรียมเก็บไว้เป็นท่าไม้ตาย ที่เขาเก็บไว้รอตอนที่ Titan Cameraman เผลออย่าง Malformed Strider Skibidi Toilet เอง เขาก็ทำถูกตามแผนนะครับ เพราะตัวของ Malformed Strider Skibidi Toilet ก็สามารถเสียบ Titan Cameraman ได้จริงๆครับ แต่ปัญหาคือเกราะของ Titan Cameraman กลับหนาเกินไปครับ ใช่ครับแค่นั้นเลยจริงๆครับ พูดง่ายๆก็คือทุกแผนการที่ G-Man เตรียมมาล้มเหลวหมดเพียงเพราะเหตุผลเดียวนั่นก็คือ Titan Cameraman นั้นโกงเกินไปครับ แล้วหลังจากนั้นครับทุกอย่างก็ผิดแผนไปหมดครับ ทั้งการที่ Titan Speakerman ที่ไม่ควรหลุดจากการสิงปรสิตได้ เพราะทำลายรถฆ่าปรสิตไปแล้ว ก็ดันหลุดออกมาด้วยวิธีการที่ใช้กำลังถอดออกมาครับ จากฝีมือของ TV Woman นั่นเอง และต้องขอบอกเลยนะครับว่า Titan Speakerman เนี่ยคือสิ่งที่ G-Man ห่วงเอามากๆเลยครับ ก็แน่แหละครับ เขายอมเสีย Skibidi Toilet ไปจำนวนมาก และจับมือกับเผ่าพันธุ์อื่น เพื่อทำลายรถฆ่าปรสิตกันเลยทีเดียว แต่แล้วสิ่งที่เขายอมแลกไปมากมายกลับสูญเปล่า เมื่อ Titan Speakerman กลับหลุดมือไปได้อย่างง่ายดายซะอย่างนั้น จะเห็นได้จากตอนที่ G-Man เขาพยายามเอา Titan Speakerman กลับไปให้ได้ครับ แต่แล้วก็โดนขวางเอาไว้จนเขาต้องยอมถอนตัวเองออกจากสนามรบ หากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่แปลกแล้วล่ะที่ G-Man จะโดนเหลี่ยมหักหลัง เพราะเมื่อเรามองถึงผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายที่มีร่วมกัน คือกำจัดพวกพันธมิตรแล้วก็ G-Man ได้ทำให้กลุ่ม Astro Toilet ลำบาก เพราะอยู่ดีๆ G-Man ก็สร้างศัตรูตัวใหม่อย่าง Titan Speakerman ให้กับกลุ่ม Astro Toilet เฉยเลยครับ จริงๆ แล้วเนื้อหาหลักๆที่ผมพูดมาถึงตรงนี้อาจจะเหมือนกับตัวของคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำไปแล้วในคลิป Gman IQ 5,999 นะครับ อย่างไรก็ตามครับตัวของ G-Man เองก็ไม่ได้โดดเดี่ยวครับ ตัวของเขามีเพื่อนที่สนิทมากๆอยู่คนหนึ่งซึ่งนั่นก็คือ Scientist Skibidi Toilet ครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วทางผู้สร้างอย่างคุณdafuqboomเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างไรครับ แต่ดูจากการที่ G-Man ยอมให้ Scientist Skibidi Toilet เก่งกว่าตนเองที่เป็นหัวหน้านั้น แสดงว่าตัวของ G-Man เองก็เชื่อใจตัวของด็อกเตอร์พอสมควรเลยครับ เพราะถ้าลองคิดดูนะครับ พลังของด็อกเตอร์ในตอนนี้เนี่ยสเกลพลังของเขาเนี่ยสามารถที่จะชนะ G เหลี่ยมได้แล้วครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับตัวของ G-Man เองก็ยอมให้ตัวของด็อกเตอร์เนี่ยเก่งกว่า G-Man โดยไร้เงื่อนไขครับ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เป็นสงครามเต็มรูปแบบของทั้งสองฝั่งแล้วล่ะครับ และหากเพื่อนๆชอบซีรีส์ประวัติตัวละคร ผมอาจจะมาเปิดโหวตอีกทีนะครับ ซึ่งครั้งหน้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะทำประวัติของพี่คิริโตะนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังอยากฟังอยู่แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แต่ถ้าไม่แล้วเนี่ยผมจะได้ไปทำซีรีส์ต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกัน